หนังสือสนทนาพระเจ้าการพูดคุย ที่ไม่ธรรมดาเล่มหนึ่ง ฤดูใบไม้ผลิปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าสอง เท่าที่จำได้อยู่ ราวๆช่วงวัน อีสเตอร์มีปรากฏการณ์มหัศจรรย์แห่งหนึ่งเกิดขึ้นในชีวิตผม พระเจ้าได้เริ่มต้น พูดกับคุณผ่านทางผม ให้ผมอธิบายนะ ช่วงเวลาดังกล่าว ผมไม่มีความสุขเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว หรือเรื่องสภาวะอารมณ์ ชีวิตดูเหมือนจะล้มเหลวไปทุกอย่าง ช่วงนั้นผมติดนิสัยเขียนระบายความคิดลงไปในจดหมายมานานหลายปีแล้ว แต่ไม่เคยส่ง ผมจึงหยิบสมุด ฉีกสีเหลือง ผู้ซื่อสัตย์ขึ้นมา แล้วก็เริ่ม พรั่งพรูความรู้สึก ดังนั้นแทนที่จะเขียนจดหมายถึงใครสักคน ซึ่งผมจินตนาการว่าคือคนที่ทำให้ผม ต้องตกเป็นเหยื่อ ผมคิดว่าคราวนี้จะเขียน ตรงไปยังแหล่งกำเนิด เลยดีกว่า ไปหาต้นตอใหญ่ซึ่งทำให้เราทั้งหมดต้องรับเคราะห์ ผมตัดสินใจเขียนถึงพระเจ้า มันเป็นจดหมายที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่อาฆาตแค้น และรุนแรง อัดแน่นด้วยความสับสน อารมณ์ที่บิดเบี้ยว และการกล่าวประมาณต่างๆนานา รวมทั้งคำถามอันโกรธกริ้ว กองมหึมา ทำไมชีวิตผม ถึงไม่ได้เรื่อง ผมต้องทำอย่างไรชีวิตจึงจะดีขึ้นเสียที ทำไมผมถึงไม่มีความสุขในความสัมพันธ์เลย ทำไมผมถึงมีเงิน ไม่พอใช้ตลอด สุดท้ายและสำคัญที่สุด ผมทำอะไร ไว้นักหนาถึงต้องมามีชีวิตที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ไปจน ไม่จบไม่สิ้น แล้วผมก็ต้องประหลาดใจ เพราะทันทีที่ระบายความขมขื่นสุดท้ายจากคำเหล่านั้น ที่ปรากฏจากคำตอบ จบและเตรียมจะวางปากกาลง ก็เหมือนกับว่ามีพลังบางอย่างซึ่งมองไม่เห็นทำให้ปากกาที่กำลังจะหยุด นั้นเขียนถ้อยคำ ต่อไปอย่างฉับพลัน ผมไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังเขียนอะไร ความคิดต่างๆหลั่งไหลเข้ามาเอง ผมจึงปล่อยออกมา เธอต้องการเขียนคำตอบ สำหรับคำถามพวกนี้จริงๆหรือแค่ต้องการที่จะระบาย ผมกระพริบตา แล้วคำตอบก็ผุดขึ้นในใจ ผมเลยเขียนลงไปว่า ทั้งสองอย่างใช่ผมอยากจะระบาย แต่ถ้าคำถามพวกนี้มีคำตอบจริงๆแล้วก็นรกเอ้ย ผมอยากจะฟังแน่นอนอยู่แล้ว เธอใช้คำว่านรกกับหลายๆอย่างนะ ไม่ดีกว่า หรือถ้าจะพูดว่าสวรรค์เอ้ย แทนน่ะ ผมเขียนต่อว่า ความหมายว่ายังไง กว่าจะรู้ตัวผมก็เริ่มต้นสนทนาเสียแล้ว จริงๆไม่ได้เป็นการเขียนมากไปกว่าแค่ คอยจดถ้อยคำที่ไหลออกมา เหมือนเขียนไปตามคำสั่งเท่านั้นเอง การจดบันทึกบทสนทนานี้ดำเนินไปถึงสามปี ตลอดช่วงเวลานี้ ผมไม่รู้ว่ามันจะดำเนินไปอย่างไร ผมไม่รู้คำตอบของคำถามที่เขียนจนกว่าจะเขียนเสร็จ ซึ่งผมจะต้องไม่คิดไปเองด้วย บ่อยครั้งคำตอบก็มาเร็วเกินกว่าจะบันทึกได้ทัน จนผมต้องรีบจดบันทึกด้วยลายมือแบบหวัดๆ ด้วยกลัวว่ามันจะสูญหาย เมื่อเริ่มต้นสับสนหรือรู้สึกว่าถ้อยคำเหล่านั้นกำลังมาจากที่อื่นแล้ว ผมจะวางปากกาลงและออกจากการสนทนาไปก่อน จนกว่าจะรู้สึกถึงแรงบันดาลใจ ต้องขออภัยไม่มีคำไหนที่จะเหมาะสมกว่าคำนี้จริงๆ ให้กลับมาหาสมุดฉีกสีเหลืองอีกครั้ง แล้วเริ่มต้นจดคำตอบต่อไป ขณะที่ผมเขียนอยู่ นี้บทสนทนาก็จะเริ่มคงดำเนินอยู่ ซึ่งหลายส่วนจะปรากฏในหน้าถัด ถัดไป ที่คุณจะได้อ่าน หน้ากระดาษซึ่งบรรจุการสนทนาแสงอัศจรรย์ที่ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อ ต่อมาก็ยังคิดว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัว แต่เวลานี้ผมเข้าใจแล้วว่ามันมีจดหมายมากกว่านั้น ไม่ใช่แค่สำหรับผมเพียงคนเดียว แต่ยังมีความหมายสำหรับคุณและใครที่ก็ตามที่บังเอิญได้อ่าน เพราะคำถามของผมก็คือคำถามของคุณด้วย ผมอยากให้คุณเข้าสู่บทสนทนานี้โดยเร็วเท่าที่สุดที่จะทำได้ เพราะสิ่งที่สำคัญจริงๆในที่นี้ไม่ใช่เรื่องราวของผม หากเป็นเรื่องราวของคุณ เรื่องราวในชีวิต คุณเองที่พาคุณมาที่นี่ ประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวของคุณนั้นแหละที่เกี่ยวข้องกับหนังสือเล่มนี้ ไม่เช่นนั้นคุณจะไม่มาอยู่ตรงนี้ขณะนี้กับหนังสือเล่มนี้ ฉะนั้นขอเชิญเข้าสู่การสนทนาซึ่งเริ่มด้วยคำถามที่ผมได้เพียง ถามมาเป็นเวลานานว่า พระเจ้าพูดอะไรกับใคร ตอนที่ถามออกไปนั้นคำตอบที่ได้รับคือ ฉันพูดกับทุกคนตลอดเวลา ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าฉันพูดกับใคร แต่อยู่ที่ว่ามีใครบ้างที่รับฟัง ด้วย ความฉนวน ผมก็เลย ขอให้พระเจ้าขยายความอีกสักหน่อย และนี่ก็คือสิ่งที่พระองค์กล่าว ก่อนอื่นลองเปลี่ยนคำว่าพูดเป็นการสื่อสารดู เพราะเป็นคำที่ดีกว่า ถูกต้องและตรงตาม ความหมายมากกว่า เมื่อเราพยายามจะพูดคุยกับใครสักคน ฉันพูดกับเธอหรือเธอพูดกับฉัน เราต่าง ถูกกำหนดด้วยข้อ จำกัด อันเหลือเชื่อของภาษาในทันที ดังนั้นฉันจะพยายามไม่สื่อสารผ่านถ้อยคำ เพียงอย่างเดียว จริงๆ แล้วฉันทำอย่างนั้นน้อยมาก รูปแบบปกติที่สุด ที่ฉันใช้สื่อสารก็คือ ผ่านทางความรู้สึก ความรู้สึกคือภาษาของจิตวิญญาณ หากอยากจะรู้ว่าอะไรจริงสำหรับเธอละก็ จงดูว่าเธอรู้สึกอย่างไรต่อสิ่งนั้น บางครั้งความรู้สึกก็ยากจะค้นพบ และมักยาก ขึ้นไปอีกที่จะยอมรับแต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในความรู้สึก สุดนั้นเองคือความจริงสูงสุดของเธอ สิ่งสำคัญคือเข้าถึงความรู้สึกที่ว่านี้ ให้ได้ ฉันจะบอกวิธีให้เธอ อยากรู้ ผมบอกพระเจ้าว่าผมอยากรู้ แต่ตอนนี้ ผมอยากได้คำตอบที่ครบถ้วน สำหรับคำถามข้อแรกของผมเสียก่อน พระเจ้าตอบว่า ฉันยังสื่อสารผ่านทางความคิด ด้วยความคิดและความรู้สึกไม่ใช่สิ่งเดียวกัน แม้จะเกิดขึ้นในเวลาพร้อมกัน ในการสื่อสารผ่านความคิด ฉันมักใช้จินตนาการหรือมโนภาพประกอบ ฉะนั้นในฐานะ เครื่องมือสื่อสารแล้ว ความคิดจึงมีพลังมากกว่าคำพูดล้วนๆ นอกจากความรู้สึกและความคิด ฉันยัง ใช้ประสบการณ์และพาหะ สื่อสารอันทรงพลังอีกด้วย และสุดท้าย หากความรู้สึกและความคิดรวมทั้งประสบการณ์ล้วนไม่ใช่ผล ฉัน ถึงจะเปลี่ยนมาใช้ คำพูดถ้อยคำเป็นตัวคำสารที่มีประสิทธิภาพน้อยที่สุด และมักทำให้เกิดการเข้าใจผิดหรือตีความผิดได้ง่ายที่สุด ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็ถ้อยคำคืออะไรล่ะ มันเป็นเพียงแค่เสียงที่ เปล่งออกมาเท่านั้นเอง เสียงซึ่งใช้แทนความรู้สึก ความคิด และประสบการณ์ เป็นเพียงสัญลักษณ์ สัญญาณ หรือเครื่องหมาย ไม่ใช่ตัว ความจริงเอง ไม่ใช่สิ่งที่มีตัวตนอยู่จริง ถ้อยคำอาจช่วยให้เธอเข้าใจบางสิ่ง แต่ประสบการณ์จะทำให้เธอรู้ แต่ก็มีบางอย่างที่เธอไม่อาจมีประสบการณ์ได้ ฉันจึง ให้เครื่องมือแห่งการรู้อย่างอื่น แก่เธอ อีกนั้นคือความรู้สึกและความคิด ถึงตอนนี้ที่กลับตาลปัตรที่สุดก็คือ เธอให้ความสำคัญมากกว่ากับถ้อยคำของพระเจ้า แต่ให้ความสำคัญน้อยเกิน กับตัวประสบการณ์ ที่จริงแล้วเธอให้ค่า ต่อประสบการณ์น้อยมากเสียจนเมื่อประสบการณ์ที่เธอมีต่อพระเจ้าต่าง ไปจากที่เคยได้ยิน ได้ฟังมา เธอจะปัดประสบการณ์ทิ้งแล้วหันไปยึดถ้อยคำที่ถูกสอนมาแทน ทั้งที่ควรจะเป็น ในทางตรงกันข้าม ประสบการณ์และความรู้สึก ที่เธอมีต่อสิ่งต่างๆแสดงถึงสิ่งที่เธอรู้ในเชิงข้อเท็จจริงและเชิง ญาณทัศนะ ถ้อยคำ ทำได้เพียงพยายามแสดงสัญลักษณ์ แทนสิ่งที่เธอรู้ และก็ทำให้เธอสับสนกับสิ่งที่เธอรู้อยู่บ่อยๆนี่คือ บรรดาเครื่องมือที่ฉันใช้สื่อสาร แน่นอน มันไม่ใช่สูตรสำเร็จหรอก เพราะไม่ใช่ทุกความรู้สึก ทุกความคิดนึก ทุกประสบการณ์ และทุกถ้อยคำมาจากฉัน ถ้อยคำมากมายกล่าวขึ้นโดยคนอื่นในนามของฉัน ความคิดและความรู้สึกมากมายเกิดขึ้น จากแหล่งที่ไม่ได้เป็นการสร้างสรรค์ของฉันโดยตรง หลายประสบการณ์เป็นผลพวงจากอะไรที่ว่านี้ นี่คือความท้าทายที่ต้องมองให้ทะลุ มันยากตรงที่เธอต้องแยกความต่างระหว่างสารที่มาจากพระเจ้ากับข้อมูลจากแหล่งอื่น ต้องอาศัยความช่างสังเกต บวกกฎพื้นฐานง่ายๆคือ สิ่งที่มาจากฉันคือความคิดสูงส่งที่สุดของเธอ คือถ้อยคำชัดแจ้งที่สุด คือความรู้สึกยิ่งใหญ่ที่สุด สิ่งใดก็ตาม หากน้อยไปกว่านี้แสดงว่ามาจากแหล่งอื่น ทีนี้ภารกิจในการแยกแยะก็ง่ายเข้า เพราะแม้แต่เด็กประถมก็ชี้ได้ว่าอะไรสูงส่งที่สุด ชัดแจ้งที่สุด และยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ฉันยังใช้แนวทางแก่เธอไว้ด้วย ความคิดสูงส่งแฝงความเบิกบานเสมอ คำพูดชัดแจ้งที่สุดคือคำพูดที่เปี่ยมด้วยความจริง และความรู้สึกยิ่งใหญ่ที่สุดคือความรู้สึกที่เธอเรียกว่าความรัก ความเบิกบาน ความจริง ความรัก สามอย่างนี้สลับสับเปลี่ยนกันได้ สิ่งหนึ่งจะนำไปสู่อีกสิ่งหนึ่งเสมอ ไม่สำคัญหรอกว่าอะไรมาจะมาก่อนจะมาหลัง ตอนนี้เธอได้แนวทางแยกแยะแล้วว่าสิ่งไหนคือสารจากฉัน และสิ่งไหนมาจากแหล่งอื่น คำถามที่เหลือก็คือเธอจะฟังสารจากฉันหรือเปล่า ส่วนใหญ่แล้วไม่ บ้างเป็นเพราะมันดูดีเกินกว่าจะเป็นจริงได้ บ้างก็เพราะมันยากเกินกว่าจะทำตาม และหลายครั้งก็เพียงเพราะถูกเข้าใจผิด แต่ที่เกิดขึ้นมากที่สุดคือพวกเธอไม่รับ ผู้ส่งสารที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดของฉันก็คือประสบการณ์ แม้กระทั่งสิ่งนี้พวกเธอยังคงเพิกเฉย และโดยเฉพาะสิ่งนี้ที่พวกเธอ ไม่ใส่ใจ โลกของเธอ จะไม่อยู่ในสภาพที่เป็นอยู่นี้ ถ้าเพียงแต่ พวกเธอฟังประสบการณ์ของตัวเอง ผลจากการไม่รับ ฟังประสบการณ์ของตัวเองก็คือเธอต้องเจอกับมันซ้ำๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า อยู่อย่างนั้น เพื่อว่าจุดหมาย ของฉันจะไม่ถูกขัดขวาง และเจตจำนงของฉันจะไม่ถูกเพิกเฉย เธอจะได้รับสารนั้นไม่ช้าก็เร็ว แต่ฉันจะไม่บังคับและขู่เข็นเธอ เพราะได้ให้เจตจำนงเสรีแก่เธอไปแล้ว เป็นสิทธิอำนาจที่จะทำตามที่เธอเลือก และฉันจะไม่ยกเลิกสิทธินี้ตลอดกาล ดังนั้นฉันจึงเฝ้าส่งสารเดิมๆมายังเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผ่านอหันสวรรษ สู่ทุกมุมแห่งจักรวาลที่พวกเธออาศัยอยู่ ฉันจะส่งสาร อย่างไม่สิ้นสุด จนกว่าเธอจะได้รับและแนบไว้ใกล้ชิด และเรียกมันว่า ของเธอ สารของฉัน จะมาในหลายร้อยรูปแบบ ทุกห้วงพันขณะ ข้ามกาลเวลานับล้านล้านปี เธอไม่มี ทางพลาดหากตั้งใจฟังอย่างแท้จริง และไม่อาจเพิกเฉยหากได้ยิน จริงๆ เมื่อนั้นการสนทนาของเราจะเริ่มขึ้นอย่างจริงจัง ในอดีตของพวกเธอ ได้ แต่พูดกับฉันเพียงฝ่ายเดียว อธิษฐานถึงวอนขอความเมตตาหรือการช่วย เหลือ เวลานี้ เองที่ฉันจะสามารถพูดตอบ กลับบ้างเหมือนที่ ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ ผมจะรู้ได้ยังไงว่าการสื่อสารนี้มาจากพระเจ้า จะรู้ได้ยังไงว่านี่ไม่ใช่จินตนาการของผมเอง แล้วมันต่างกันตรงไหนล่ะ เธอไม่เห็นหรือว่าฉันสามารถกระทำผ่านจินตนาการ ของเธอได้ง่ายพอๆกับอย่างอื่นเลย ฉันจะส่งมอบความคิด ถ้อยคำหรือความรู้สึกที่ถูกต้องแน่ชัด ให้เธออย่างสอดคล้องกับเป้าหมายที่สุด ในเวลาใดก็ได้โดยใช้วิธีใดวิธีหนึ่งหรือหลายวิธีรวมกัน พระเจ้าสื่อสารกับใครครับ กับบุคคลพิเศษ ในช่วงเวลาพิเศษหรือ ทุกคนล้วนพิเศษ ทุกโมงยามนั้นดีเลิศ ไม่มีใครที่พิเศษกว่าใคร หรือขณะใดที่พิเศษกว่าอีกขณะ คนส่วนใหญ่เลือกจะเชื่อว่าพระเจ้าสื่อสารด้วยวิธีพิเศษกับบุคคลพิเศษเท่านั้น นี่ทำให้ผู้คนไม่ต้องรับผิดชอบการฟังข่าวสารจากฉันด้วยตัวตนเอง ยังไม่ต้องพูดเรื่องว่าจะได้รับหรือเปล่านะ นี่เป็นอีกประเด็นหนึ่ง จากนั้นก็ไปรับเอาถ้อยคำจากคนอื่นสำหรับทุกเรื่องราว เธอไม่จำเป็นต้องฟังฉัน แล้วนี่เพราะปักใจไปแล้วว่ามีคนได้ฟังทุกเรื่องจากฉันเรียบร้อย เธอให้คนอื่นฟังแทน เพราะคอยแต่จะฟังสิ่งที่คนอื่นคิดว่าได้ยินฉันพูด เธอจึงไม่จำเป็นต้องคิดเองเลย นี่คือสาเหตุใหญ่ที่ทำให้ผู้คนละเลยที่จะฟังสารจากฉันด้วยตัวเอง หากเธอยอมรับว่าได้รับสารจากฉันโดยตรงแล้ว เธอก็ต้องรับผิดชอบในการตีความ การฟังการตีความจากผู้อื่น แม้ว่าคนเหล่านั้นจะมีชีวิตอยู่เมื่อ สองพัน ปีมาแล้ว นั่นง่ายและปลอดภัยกว่าการพยายามตีความสารที่เธอได้รับในขณะนี้ด้วยตัวเองมาก แต่ฉันขอเชิญเธอเข้าร่วมการสื่อสารรูปแบบใหม่กับพระเจ้าอันเป็นการสื่อสารแบบสองทาง ที่จริงเธอต่างหากที่เป็นฝ่ายเชื้อเชิญฉัน เพราะฉันมาปรากฏที่นี่เวลานี้ในรูปแบบนี้เพื่อตอบเสียงเรียกร้องของเธอ ทำไมคนบางคน เช่นพระเยซูจึงดูเหมือนจะได้สดับฟังพระองค์มากกว่าคนอื่น เพราะบางคนเต็มใจจะฟังอย่างแท้จริงน่ะสิ เต็มใจจะได้ยินและเต็มใจที่จะเปิดรับการสื่อสารนั้นแม้จะดูน่าหวาดหวั่น บ้าบอหรือดูผิดอย่างเห็นได้ชัดก็ตาม เราควรจะฟังพระเจ้าด้วยหรือครับ หากว่าที่พระองค์กล่าวนั้นฟังดูผิดนะ โดยเฉพาะเวลาที่ดูเหมือนผิดนั่น นั่นล่ะที่สำคัญ หากเธอคิดว่าตัวเองเข้าใจทุกอย่างถูกต้องและจะมาคุยกับพระเจ้าอีกทำไม เอาเลย ทำไปตามที่เธอ รู้มาเลย แต่จงสังเกตว่าพวกเธอทำ อย่างนี้มาตั้งแต่ อุบัติการแล้ว แล้วดูความ เป็นไปของโลกเวลานี้สิ ชัดเจนว่าพวกเธอต้องพลาด อะไรบางอย่างไป เห็นชัดว่า มีบางสิ่งที่เธอยังไม่เข้าใจ ส่วนสิ่งที่เธอเข้าใจก็ดูเหมือนจะถูกต้องดีแล้วสำหรับเธอ เพราะคำถามถูกนั้นเธอใช้กับ สิ่งที่ตัวเห็นชอบ ดังนั้นอะไรที่เธอพลาดไปก็คือสิ่ง ที่ตอนแรกเธอบอกว่าผิดนั่นเอง ทางเดียวที่เราจะเดินหน้าต่อไปก็คือจงถามตัวเองว่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าจริงๆแล้วสิ่งที่ฉันคิดว่าผิด กลับกลายเป็นถูกนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายเข้า เข้าใจเรื่องนี้ดี เมื่อสิ่งที่ทำไม่ได้ผลนักวิทยาศาสตร์จะทิ้งสมมติฐานเดิมๆแล้วเริ่มต้นใหม่ การค้นพบ ที่ยิ่งใหญ่ทุกอย่างเกิดจากความเต็มใจ และความสามารถที่จะไม่จำเป็นต้องเป็นฝ่ายถูก และนั่น ก็จำเป็นสำหรับเราในตอนนี้ด้วย เธอไม่อาจจะรู้จักพระเจ้าได้หากเธอไม่หยุดบอกตัวเองว่าเธอรู้จักพระเจ้า ดีแล้ว เธอไม่อาจได้ยินเสียงพระเจ้าหากเธอไม่หยุดคิดว่าเธอได้ฟังจากพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว ฉันไม่อาจบอกสัจจะของฉันต่อเธอหากเธอไม่หยุดพูดถึงสัจจะของเธอเสียก่อน แต่ว่า ความจริงเรื่อง พระผู้เป็นเจ้าของผม ก็มาจากพระองค์นะครับ ใครบอกเธอล่ะ คนอื่น คนอื่นอ่ะใครล่ะ ก็พวกผู้นำคณะสงฆ์พระ นักบวช คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ให้ตายเหอะ คัมภีร์ไบเบิลนั่นไง นั่นไม่ใช่แหล่งที่ฉัน รับรองหรอกนะ ไม่ใช่เหรอครับ ก็ไม่ใช่นะสิ งั้นอะไรล่ะครับ ฟังความรู้สึกของเธอ ฟังความคิด สูงสุดของเธอ ฟังประสบการณ์ของเธอ หากสิ่งเหล่านี้ต่างไปจากถ้อยคำที่เธอ ได้รับการสั่งสอนหรือได้อ่านมาแล้วก็ จงลืมถ้อยคำเหล่านั้นเสีย ถ้อยคำเป็นผู้ส่ง สัจจะที่เชื่อถือได้น้อยที่สุด หนังสือสนทนาพระเจ้าก็ขอหยุดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ในหน้าแรกนะครับจนถึงหน้าสามสิบแปดเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในหน้าสามสิบแปดไปนะครับผมเดี๋ยวเวลามันจะยาวไปนะครับผมก็ขอบพระคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับในการรับฟังหากผมได้อ่านออกเสียงอักขระไม่ถูกต้องไม่ชัดเจนประการใดก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณทุกช่องทางที่เอ่อ ที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ